โหจะต้องบอกได้เลยว่าเปลี่ยนไปเยอะมากๆค่ะแต่ว่าจะเปลี่ยนไปในเวอร์ชั่นไหนนะคะก็คือพูดยังพูดไม่ได้นะคะต้องรอติดตามกันนะคะคือต้องบอกว่าบทมันค่อนข้างที่จะเอ่อเข้มข้นขึ้นมากๆเรื่องแบบว่าอารมณ์หรือว่าอะไรต่างๆอะค่ะคือต้องทำการบ้านหนักเลยค่ะ
โหต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆค่ะใช่เพราะว่ามันก็เป็นก้าวก้าวหนึ่งที่สำคัญในชีวิตใช่ไหมคะแล้วก็หลังจากที่รู้ก็เลยไปทำการบ้านเกี่ยวกับ IamDevil Season หนึ่งมาก็เลยได้รู้ว่ามันดีมากๆค่ะมันดีแบบมันดีจริงๆไม่ว่าจะนักแสดงเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยตื่นเต้นและก็กดดันต้องทำการบ้านเยอะอยู่ค่ะ
คือจะต้องบอกจริงๆว่าคือหนูอะ อ่านบท แล้วก็พยายามทำอารมณ์ อย่างเช่นแบบเวลาอาบน้ำเนี่ยค่ะหนูจะแบบซ้อมละลองอินกับมันดูว่าแบบ ลองดิ่งกับมันไปเลยอย่างเงี้ยค่ะว่ามันได้สุดๆยังไงบ้างใช่คือเต็มที่มากๆโอ้โหอันนี้คือจะบอกว่าทุกซีนได้ไหมคะคือแบบพอเห็นบทเห็นบทครั้งแรกปุ๊บคือแบบโหโอ้ my god อย่างนี้เลยเหรอคะแบบมันต้อง ออกมาอย่างนี้เลยเหรอคะอะไรอย่างเงี้ย แบบนั้นจริงๆเหรอ
ต้องเป็นตอนจบค่ะที่มันเฉลยปมทุกอย่างคือ พูดมากไม่ได้ก็เดี๋ยว spoil นะคะแต่หนูอะบอกไว้ก่อนเลยว่ามัน so จึ้งมากค่ะมันจึ้งแบบมันโฮงสุดๆเลย
รู้สึกว่าพอจากหลังจากซีซั่นหนึ่งที่เราได้ถ่ายไปกันแล้วนะคะพอซีซั่นสองเนี่ยมันก็เลยเหมือนเราสนิทกันมากขึ้นในกองมันก็เลยทำให้บรรยากาศเนี่ยเป็นกันเองมากขึ้นแล้วก็สนุก enjoy ขึ้นค่ะก็จริงๆเราก็สนิทกันแบบข้างนอกอยู่แล้วเจอแล้วก็แบบสนิทกันแล้วมันก็เลยทำให้การทำงานในฉากเนี่ยมันก็เลยราบรื่นค่ะ
โอ้ครั้งแรกที่ไปก็คือถ่ายแบบเป็น teaser เลยค่ะซีซั่นสองตอนแรกหนูไปหนูรู้สึกว่าทุกอย่างมันใหม่มากสำหรับหนูคุณหนูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องเริ่มเล่นตั้งแต่คำว่าแบบ action อย่างเงี้ยก็คือต้องเริ่มทำอะไรคิวอะไรอย่างเงี้ยคือหนูไม่รู้เลยจนแบบว่าครั้งแรกได้เริ่มทำอะค่ะต้อง ต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ใหม่มากสำหรับหนูต้องบอกก่อนว่าพี่ๆอัธยาศัยดีมากค่ะใช่ตอนแรกหนูกังวลมากว่าเขารู้จักกันมาตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งแล้วหนูเข้าไปหนูอาจจะแบบไม่ค่อยสนิทกับพี่ๆเท่าไหร่แต่ผิดคาดค่ะหนูสนิทกับพี่ๆทุกคนมากมากถึงมากที่สุดแล้วก็ทีมงานทุกคนก็ใจดีกับหนูมากเลยค่ะใช่บรรยากาศมันก็เลยแบบว่าเป็นกันเองแบบเป็นกันเองจริงๆค่ะ
จริงๆสำหรับหนูอ่ะจะมีสองฉากที่รู้สึกว่าหนักมากๆแบบหนูจะทำได้หรอตอนแรกที่อ่านคือแบบกังวลมากๆก็พยายามเอ่อซ้อมแล้วก็ทำอารมณ์นะคะก็ออกมาได้ด้วยดีค่ะก็อยากให้รอติดตามกันนะคะฉากนี้ค่ะดราม่ามากๆเป็นฉากไคลแม็กซ์แน่นอนว่าต้องเป็นฉากนี้นะคะเป็นฉากไคลแม็กซ์ของเรื่องนี้พูดไม่ได้นะคะ
สำหรับหนูเป็นซีนดราม่าค่ะ เพราะว่ามันมันก็ด้วยเป็นซีนอารมณ์อะค่ะ ก็ต้องเป็นการบิวอารมณ์แล้วก็ต้องโฮอารมณ์ไว้ด้วย แล้วเหมือนวันนั้นที่ถ่ายอะค่ะ ช่วงถ่ายซีนดราม่าที่แบบมันถ่ายเยอะๆคือหนูป่วยด้วย มันก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพอะค่ะ เข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะต่อสู้กับร่างกายตัวเองนิดนึงค่ะ ใช่อาจจะฝืนหน่อยๆ
บอกได้เลยว่าหนัก <laughs> ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นอยากอยากรอดูแล้วค่ะอยากรอชมฉากนั้นแล้ว
ค่ะด้วยความที่หนูต้องบอกก่อนเลยว่าหนูทำการบ้านเยอะจริงๆแล้วช่วงนั้นคือหนูอยู่กับบทแบบตลอดเลยไม่ว่าจะทำอะไรคือหนูอะอ่านบทหนูกล้าพูดเลยว่าหนูอ่านบททุกวันและอ่านบทหนักจริงๆมันก็เลยทำให้หนูรู้อะค่ะว่าซีนนั้นมันแบบเกิดขึ้นจากอะไรเพราะอะไรแล้วพี่ๆเขาที่เล่นซีนนั้นนะคะก็แสดงอารมณ์ได้แบบถึงมากแล้วหนูอะค่ะที่เข้าไปอยู่นะจุดๆนั้นหนูก็เลยรู้สึกแบบอินไปกับซีนนั้นจริงๆอินกับบทของพี่เขาแล้วก็การแสดงที่พี่เขาเล่นค่ะก็เลยร้องไห้ออกมา
คือเหมือนเวลาที่เราดิ่งอะค่ะเวลาหลังจากที่ได้แสดงแล้วเวลากลับบ้านเนี่ยจะค่อนข้างแบบหนักนิดนึงเพราะว่าเหมือนเราหัวลงมาทั้งวันอย่างเงี้ยค่ะมันก็ดิ่งแล้วมันก็กินพลังงานเราก็ทำให้แบบเราดาวแต่ว่าหนูก็จะพยายามพักในรถค่ะพักสมองนอนแล้วก็หาอะไรอร่อยอร่อยทานหรือว่าเปลี่ยนกิจกรรมทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เราแบบดีขึ้นได้ค่ะ
โหคำถามนี้สำหรับตัวหนูเองนะคะหนูเลือกที่จะแบบเอาตัวเองอะค่ะไปอยู่ในจุดที่แบบเราสบายใจที่สุดก็คือสำหรับตัวหนูก็คืออยู่ในห้องที่ปิดไฟหมดเลยแล้วอาจจะแบบเปิดเพลงคลอเบาๆค่ะเป็นแค่ดนตรีเบาๆสบายๆแล้วก็อาจจะนั่งนิ่งๆในห้องห้องมืดๆห้องนึงเลยค่ะแล้วก็ลองนึกทบทวนว่าวันนี้เราผ่านอะไรมาบ้างก็ให้เรารู้ตัวค่ะว่ามันเป็นแค่การทำงานนะเราจะได้ไม่เอามาปนกับความรู้สึกในชีวิตจริงค่ะขอเลือกคำว่าพูดไม่ได้ค่ะเพราะเดี๋ยวจะสปอยพูดไม่ได้จริงๆเพราะมันแซ่บมาก
เอาจริงๆคือจะบอกว่าสนิทกันแทบจะทุกคนเลยเพราะว่าพี่ๆทุกคนน่ารักแล้วก็แบบเป็นกันเองมากๆอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าให้เลือกให้เลือกหนึ่งคนนะคะก็คือปามี่ละกันนะคะเพราะว่า คือน้อง energy เยอะมาก คือบอกเลยว่า energy เยอะมาก คือทุกคนสรุปแล้ว Palmy ยังแบบสามารถอยู่คนเดียวได้โดยที่ไม่เหงา
คือหนูอ่ะเป็น extrovert ใช่ไหมคะแบบหนูเคยไปทำมาแบบได้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยก็นั่นแหละค่ะ หนูเป็นคน extrovert มากๆแบบแทบไม่มี introvert เลย แล้วก็ energy ก็น่าจะเยอะเยอะอยู่ แต่พอมาอยู่กับพี่ๆเขาเขาอาจจะเรียบร้อยเกินไปหนูก็เลยกลายเป็นคนที่แบบ energy ล้นเหลือไปหน่อยค่ะ อยากจะเต็มที่กับทุกๆวันและทุกๆคนค่ะ จริงๆสนิทหมดแต่ว่าถ้าให้แบบสุดๆก็น่าจะเป็นพี่เกรซค่ะ อาจจะแบบไม่เชิงเมาส์แต่ว่าของพี่เกรซนะคะก็อาจจะเป็นเรื่องที่ สองประมาณ สองสาม วันก่อนที่จะถ่ายอะค่ะ เขาจะไม่ค่อยไลฟ์เขาจะแบบบอกแฟนคลับว่า เขาหายไปอ่านบทกันนะคะ คือจริงๆ เราจะรู้กันว่าเขาหายไปตึงค่ะ ช่วงนั้นเขาจะเครียดอะค่ะ แล้วเขาจะตึงเครียดมาก เขาค่อนข้างตั้งใจมากๆค่ะ เขาแบบหายไปทำการบ้าน ไปแบบท่อง ไปทำอารมณ์ ไปทำความเข้าใจกับบทบทนั้น คือเขาท่องแบบย้ำๆซ้ำๆแล้วเขาทำการบ้านเยอะจริงๆค่ะสำหรับแค่ซีนซีนเดียว มันเยอะมากจนหนูรู้สึกว่าแบบโหพี่พยายามมาก ตอนเช้าค่ะแบบพี่เกตเขามากองใช่ไหมคะ ทุกคนก็จะบอกว่าไปกินข้าวสิอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ว่าเขาจะถ่ายเช้าสายบ่ายเย็นเขาจะไม่กินข้าวค่ะ คือเขาต้องถ่ายให้เสร็จทำทุกอย่างให้เสร็จก่อน เขาถึงจะไปกินข้าวไปใช้ชีวิตปกติได้ คือถ้ายังไม่ถ่ายคือเขาจะแบบเครียดมากเขากดดันมากเขาจะไม่ทำอะไรค่ะ เขาจะตึงทั้งวัน แต่หนูก็อยากจะบอกพี่เกณนะว่าแบบจริง ๆ พี่ทำได้ดีแล้วค่ะ ไม่ต้องไปกดดันมันเยอะ อยากให้ทุกคนแบบเป็นกำลังใจให้พี่เกณกันเยอะๆนะคะ
ค่ะก็จริงๆต้องขอบคุณ พี่ๆทุกคนนะคะที่สำหรับความรักแล้วก็การ support พวกเรามาโดยตลอด แล้วก็ อยากจะให้อยู่เป็นกำลังใจให้กันนานๆนะคะ แล้วก็รอติดตามซีซั่นสองนี้ด้วยนะคะ เร็วๆนี้แล้ว เจอกันค่ะ
ฝากติดตามและรอชมด้วยนะคะ คือพวกเราตั้งใจกันมากจริงๆ และหนูก็เชื่อว่าทุกคนที่ได้ดูก็จะสนุกไปกับพวกเราค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ อย่าเกลียดน้องพาวคนนี้นะคะ <laughs> อย่าเกลียดน้องพาวนะคะ ถึงน้องพาวอาจจะร้ายแต่ก็มีมุมน่ารักบ้างค่ะ